สวัสดีค่ะทุกคนเคยได้ยินเรื่องกฎแห่งการดึงดูดกันไหมคะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีง่ายๆ ในการใช้พลัง ความคิดเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตกันค่ะ เรามาเริ่มจากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เขียนมาลงไปในสมุด พร้อมกับ จินตนาการว่าเราได้สิ่งนั้นแล้ว รู้สึกกับมันให้เหมือนมันเป็นจริง จากนั้น เราฝึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้วทุกวันเพื่อเปิดรับพลังบวกและดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วค่อยๆทำมันให้สำเร็จ หรืออาจจะลองฝึกการขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกดีและเชื่อในพลังบวกมากขึ้นเรื่อยๆเลย อย่างเช่นการฝึกสมาธิหรือการทำจิตให้นิ่ง ก็ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวเองและความเชื่อภายในได้ดีขึ้น หรือการอ่านหนังสือหรือฟังเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จ ก็จะช่วยเติมเต็มความเชื่อของเราได้เหมือนกัน ลองดูว่าอะไรที่เหมาะกับ เราที่สุดแล้วทำต่อเนื่องก็ต้องใช้เวลาและความอดทนนิดนึง แต่ถ้าเราเริ่มจาก ก้าวเล็กๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ และให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ สุดท้ายแล้ว ความเชื่อก็จะค่อยๆฝังลึกและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ ไม่ต้องรีบไปไหนนะ ค่อยๆไปทีละก้าวก็พอ การ เขียนเป้าหมายหรือความตั้งใจลงในสมุดแล้วจินตนาการว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ แบบละเอียดเลย แล้วก็พยายามลงมือทำอะไรสักอย่าง ทุกวันเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายนั้น นอกจากนี้การฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันก็ช่วยเสริมความเชื่อและดึงดูดสิ่งดีๆ เข้าหาเราได้เหมือนกัน ลองดูได้นะ ให้เป้าหมายมันเร็วขึ้น อีกเทคนิคที่ช่วยได้ก็คือ การสร้างภาพในใจให้ชัดเจน แล้วก็รู้สึกกับมันเหมือนมันเป็นจริงแล้ว รวมถึงการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ใส่ความตั้งใจและพลังบวกในทุกๆวัน และ ที่สำคัญก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ แม้บางคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเชื่อมั่น เดี๋ยวทุกอย่างก็จะค่อยๆ ปรากฏผลให้เห็นเองจ้ะ ถ้าใครลองทำตามแล้วได้ผลยังไง แชร์กันได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ